ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่คอมมิวนิสต์ถือว่าเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของประชาชน ก็คือระบบทุนนิยม และบรรดาพวกทุนนิยมสามานหน้าเลือด ไม่ใช่สถาบันพระมหากษัตริย์
เคลื่อนไหวของม็อบ3นิ้วเนี่ย ไม่ได้มีความต้องการที่จะมีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์หรอก เขาก็ประกาศชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองเรียกตัวเองว่าเป็นนักปฏิวัติตอนนี้เรียกตัวเองว่านักกิจกรรมตอนนี้โผล่ตัวเองว่าเป็นนักปฏิวัตินะครับและไม่ต้องการปฏิรูปแต่ต้องการปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อให้พวกเขาเข้ามามีอำนาจสูงสุดในการปกครองซึ่งคนเหล่านี้ที่เรียกร้อง จะมีอำนาจเข้าในการปกครองหรือไม่เป็นไปไม่ได้ แต่เกมที่เกิดขึ้นตอนนี้ สงครามเป็นเรื่องของวัยรุ่น อำนาจ เป็นเรื่องของผู้สูงอายุวัยรุ่นจึงเป็นเครื่องมือของผู้ สูงอายุก็เท่านั้นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับม็อบ3นิ้วที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่าเป้าหมายของม็อบ3นิ้วที่ถูกปกปิดนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
โดยหลักวิชาการแล้วนะครับ อุดมการณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์ทั่วโลก เขาประกาศตัวกันว่าเป็นศัตรูกับทุนนิยม เน้นการต่อสู้ทางชนชั้น และมองว่าคนในสังคมต้องมีสิทธิเท่าเทียมกัน มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินต่างๆ ร่วมกัน มองว่าแรงงานคือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในสังคม
แต่ของประเทศไทยในปัจจุบันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเร็วๆนี้มีคนบางกลุ่มพยายามยกแคมเปญคอมมิวนิสต์ขึ้นมา แล้วก็อ้างความสำคัญของชนชั้นแรงงาน แต่เบื้องหลังกลับไปร่วมมือกับพวกทุนนิยมบางกลุ่ม เพื่อที่จะต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ และเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศ ทั้งๆที่ในอดีตไม่เคยปรากฏนะครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์ไทยต่อต้านหรือโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะว่าศัตรูสำคัญที่พรรคคอมมิวนิสต์ไทยมุ่งโจมตีมาตลอดทุกยุคทุกสมัยก็คือจักรวรรดินิยมต่างชาติครับ โดยเฉพาะอังกฤษอเมริกา นายทุนขุนศึกฟาสซิสต์หรือแม้กระทั่งรัฐบาลของคณะราษฎรในช่วงพ.ศ. 2476 ก็เคยถูกพรรคคอมมิวนิสต์สยามในเวลานั้นแจกใบปลิวโจมตีอย่างถึงพริกถึงขิงมาแล้วว่าดำเนินนโยบายอย่างเผด็จการ จนรัฐบาลคณะราษฎรต้องจับตัวขังคุกบางขวางแดน 6 ไปเป็นจำนวนมาก
ดังนั้นนะครับตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่คอมมิวนิสต์ถือว่าเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของประชาชนก็คือระบบทุนนิยมและบรรดาพวกทุนนิยมสามานหน้าเลือดไม่ใช่สถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าในขณะที่พี่น้องคอมมิวนิสต์ทั่วโลกกำลังต่อสู้กับระบอบทุนนิยมอย่างหนักแต่พวกที่อ้างตัวเองว่าเป็นคอมมิวนิสต์ในไทยนั้นกลับไปร่วมมือแล้วก็ประจบสอพอกับพวกนักการเมืองฝ่ายทุนนิยมอย่างออกนอกหน้าผิดวิสัยผิดธรรมชาติของคอมมิวนิสต์ชนิดที่ว่าไม่สามารถให้อภัยได้เลย
โดยเฉพาะเมื่ออดีตเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยคนสุดท้ายคือธงแจ่มศรีได้ออกมาประกาศร่วมมือกับฝ่ายทุนนิยมอย่างชัดเจน
ทั้งรัฐบาลทักษิณก็มาจาก การเลือกตั้งของประชาชนคะแนนเสียงท่วมท้น แต่อยู่ไม่ได้ไม่นานเพราะว่ามันเนี่ย ทุนผูกขาด เดี๋ยวนี้มันมีทุนผูกขาดระหว่างพวกนายทุน จะว่าเสรีก็ไม่ใช่นะคือนายทุนอย่างพวกคุณ ทักษิณ กับพวกทุนศักดินา
นั่นก็คือการเข้าร่วมสนับสนุนการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงซึ่งก็เป็นที่ชัดเจนว่าการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงเนี่ยมีพรรคการเมืองทุนนิยมพรรคหนึ่งหนุนหลังอยู่ โดยอดีตคอมมิวนิสต์เก่าบางคนที่เป็นแกนนำของคนเสื้อแดง ได้เชิญธงแจ่มศรีและพรรคพวกให้เข้าร่วมเคลื่อนไหวกับคนเสื้อแดงอย่างออกหน้าออกตา
เรื่องนี้ก็เลยทำให้เกิดการแตกกันขึ้นระหว่างธงแจ่มศรีเองกับบรรดาสหายที่เคยร่วมรบในยุคที่พรรคคอมมิวนิสต์ยังเคลื่อนไหวในเขตป่าเขา และในช่วงก่อนเสียชีวิตไม่นานธงแจ่มศรีก็ได้เคยออกมาประณามอดีตสหายคอมมิวนิสต์จำนวนหนึ่งที่เคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ในป่าเขาซึ่งคนเหล่านี้นะครับต่อมาเขาได้กลายเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยและแสดงจุดยืนชัดเจนเรื่องความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
การตัดขาดนี้ทำให้สหายจำนวนมากรวมทั้งผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ไทยบางคนตัดสินใจไม่ไปร่วมงานศพของธงแจ่มศรีเพราะว่าทนไม่ได้กับพฤติกรรมที่ขัดแย้งและก็การที่ธงประกาศตัวรับใช้ทุนนิยมมากจนเกินไป ทำให้งานศพของธงแจ่มศรีเต็มไปด้วยผู้ร่วมงานที่เป็นทั้งกลุ่มคนเสื้อแดงนักเคลื่อนไหวนิยมสาธารณรัฐที่ไม่เกี่ยวกับลัทธิคอมมิวนิสต์ นักกิจกรรมสายล้มเจ้าที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันหลายคนรวมไปถึงจานิวกับเนติวิทย์และนักการเมืองพรรคก้าวไกลอย่างเจี๊ยบอมรัตน์ก็ไปร่วมงานศพด้วย
นอกจากกรณีของธงแจ่มศรีแล้วนะครับยังมีกรณีของนายสุรชัยแซ่ด่านอดีตคอมมิวนิสต์ชื่อดังเมื่อหลายสิบปีก่อนและอดีตนักโทษการเมืองหลายคดีที่ได้ประกาศจัดตั้งกลุ่มแดงสยามขึ้นและเคลื่อนไหวโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่ช่วงต้นปี 2550 โดยที่ไม่เคยโจมตีหรือประณามพวกทุนนิยมที่เป็นศัตรูหลักของคอมมิวนิสต์เลยและคนใกล้ชิดของสุรชัยแซ่ด่านก็ได้ออกมาเปิดเผยเองนะครับว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ของนายสุรชัยได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากกลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่ง
จากที่พูดไปตอนแรกนะครับว่าจริงๆแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่คู่ขัดแย้งหลักของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยลองย้อนกลับไปดูได้นะครับทุกครั้งที่มีการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เกิดขึ้นอดีตคอมมิวนิสต์ส่วนใหญ่เขาก็ออกมาแสดงจุดยืนปกป้องสถาบันกันทั้งนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเขาสู้กับทุนนิยมไงครับไม่ใช่สถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเรื่องนี้น่าจะทำให้ธงแจ่มศรีสุรชัยแซ่ด่านและนักเคลื่อนไหวสาธารณรัฐนิยมบางคนเกิดความโกรธแค้นจนต้องออกมาโจมตีอดีตคอมมิวนิสต์ที่แสดงจุดยืนปกป้องสถาบัน
และถ้าย้อนกลับไปดูคำสั่ง 66/2523 ในยุครัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่เปิดโอกาสให้คอมมิวนิสต์ที่ยังจับอาวุธอยู่ในป่าเขาวางปืนและกลับสู่เมืองแล้วรัฐบาลจะไม่ถือว่ามีความผิดใดๆ และเมื่อพวกเขาได้วางปืนจริงๆเนี่ยก็พบว่าพวกเขาต่างได้รับพระมหากรุณาธิคุณมากมายจากสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยเหตุนี้นะครับอดีตคอมมิวนิสต์ที่กลายมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจึงเข้าใจดีว่าสถาบันไม่ใช่ศัตรูของประชาชนอย่างที่พวกคนบางกลุ่มพยายามสร้างชุดความคิดผิดๆอยู่ในปัจจุบัน
ซึ่งธงแจ่มศรีและสุรชัยแซ่ด่านก็เป็นคอมมิวนิสต์กลุ่มสุดท้ายที่ตัดสินใจยอมแพ้ต่อรัฐไทยและวางปืนกลับสู่เมืองในช่วงก่อนปีพ.ศ. 2540 ตรงนี้ก็น่าคิดนะครับว่าที่ผ่านมาทั้งธงแจ่มศรีและสุรชัยแซ่ด่านอาจจะมีความเกลียดชังส่วนตัวต่อสถาบันพระมหากษัตริย์หรือเปล่าเพราะว่าสถาบันเป็นเสมือนน้ำดับไฟที่ทำให้ขบวนการปฏิวัติของพวกเขาต้องล่มสลายไปกับตาภายในเวลาไม่นาน แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าที่มีคนบางกลุ่มใช้จังหวะนี้พยายามนำแนวคิดคอมมิวนิสต์มาบิดเบือนสร้างความเข้าใจผิดๆให้คนเกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อหวังเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นไปในแบบที่พวกเขาต้องการ
เพจลือนะครับเขาได้ทำการวิเคราะห์นะครับเรื่องของม็อบ3นิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวคิดของคอมมิวนิสต์ไม่ว่าจะเป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับแนวคิดที่ผ่านมาคำพูดวาจาพวกเขาดีเหล่านี้ก็เรียกว่าฝ่ายซ้ายที่มีการเคลื่อนไหว นะครับดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาหลักคิดเหล่านี้ แทนที่จะไปทำการต่อต้านนายทุน กลับเปลี่ยนอุดมการณ์ไปสนับสนุนนายทุน นะครับจึงเป็นที่มาของผู้นำ นะอย่างธงแจ่มศรีประมาณนี้นะจะเป็นแกนนำคอมมิวนิสต์เดิม สุดท้ายก็โดนต่อต้าน โดนคว่ำบาตร นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไม่ยอมเข้าไปร่วมกับงานศพนะสิ่งนี้คือการเคลื่อนไหวในฝั่งของคอมมิวนิสต์ นะครับซึ่งมีหลักคิด นะครับเรื่องของความเสมอภาคนะโดยมีหลักคิดของประเทศจีนซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ย ได้รับการสนับสนุนจากประเทศจีนมาตั้งแต่อดีตนะโดยตั้งสถานีวิทยุขึ้นมาเรียกว่าสถานีวิทยุปักกิ่ง สั่งการจากประเทศปักกิ่งมายังประเทศไทยโดยใช้ชาวเขาเผ่าม้งในสมัยก่อนเป็นเครื่องมือสำคัญเป็นกำลังสำคัญแล้วก็มีกลุ่มคนฝ่ายซ้ายคนไทยเชื้อสายจีนบางส่วนเข้าร่วมจนเป็นที่มาของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในเชิงงานสังเคราะห์ถ้าเข้าใจหลักตั้งแต่เรื่องของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะฮะหรือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่เริ่มต้นจากพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศลาวเวียดนามไทยนะก็ไล่ๆกันเกิดไล่ๆกันไป ก็มาจากประเทศจีนสาเหตุตอนนั้นที่ตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นมาจีนใช้นะป่าล้อมเมืองนะวัฒกรรมป่าล้อมเมืองไอ้วัฒกรรมป่าล้อมเมืองนี่ทำยังไงตั้งกองกำลังตามแนวชายแดน นะครับแล้วก็ติดอาวุธเข้าทำการต่อสู้ นะครับโดยเอาไปฝึกที่ปักกิ่งสาเหตุหลักๆที่จีนต้องทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะสหรัฐอเมริกาใช้อู่ตะเภานะครับของไทยเป็นฐานทัพนะครับจึงจำเป็นจะต้องทำการตอบโต้ <coughs> ใช้หลักการแบ่งแยกศัตรูป่าล้อมเมือง นะครับเอาคนภายในประเทศนั้นๆรบกันเองนะครับจากสงครามเวียดนามกำลังลบเข้าสู่จีนจีนจึงแก้ไขปัญหาในประเทศลาวแก้ไขปัญหาในเวียดนามแก้ไขปัญหาในไทย ในยุคสมัยนั้นนะครับด้วยการตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นมาโดยสั่งการจากสถานีวิทยุปักกิ่ง สำหรับประเทศไทย ตั้งแต่ยุค หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับก็มีการพูดคุยเจรจากับทางจีนนะครับพอมีการเจรจากันเรียบร้อยจีนก็ยุติสถานีวิทยุปักกิ่ง โดยมีนายประกันนะเป็นผู้หญิงไปทำการประกันตัวไว้ที่นู่น นะครับต่อมาก็เลิกสถานีวิทยุปักกิ่งเลิกให้การสนับสนุน นะครับกลุ่มคน ที่อยู่ในประเทศไทย ยกเลิกพรรคคอมมิวนิสต์นั่นก็เป็นที่มาของการล่มสลายพรรคคอมมิวนิสต์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคือจีนตัดหางปล่อยวัดเอาว่าง่ายๆนะครับแล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์ ต่อมาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนเพิ่มมากขึ้นโดยมีสมเด็จพระเทพนะครับเป็นนกลไกสำคัญที่จีนให้ความสำคัญอย่างมาก และไทยก็ให้ความสำคัญกับจีนอย่างมากตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็หายไป นะครับอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จึงมามอบตัวเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเหล่านั้นก็จะได้เงิน 300,000 บาทที่ดิน 300,000 นะครับได้มาตั้งแต่ยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์ตกหล่นมาจะมาได้อีกครั้งหนึ่งในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับในยุคต่อมาก็ได้จนครบนะครับจนเป็นที่มาของการอยู่ดีกินดี ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์พอมีกลุ่มคนเสื้อแดงใช้หลักคอมมิวนิสต์นะวาทกรรมทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมอ้างประชาธิปไตยขึ้นมาทำการต่อสู้นะครับสิ่งที่ ตามมาก็เป็นที่มาของการชุมนุมของคนเสื้อแดงใช้สัญลักษณ์นะครับธงแดงสีแดง เป็นสัญลักษณ์ในการต่อสู้จนเป็นที่มาของพรรคการเมืองฝ่ายแดงหรือคล้ายคลึงนะกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในอดีตจึงมีหลักคิดลักษณะเดียวกัน นะครับนอกจากนี้ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีหลักคิดที่จะต้องการให้ประเทศเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็น democracy หรือประชาธิปไตย คนส่วนมากพวกนี้ก็จะรับความนิยมหรือไปเรียนมาจากตะวันตก ยกย่องตะวันตกยกย่องฝรั่งเป็นฮีโร่ยกย่องฝรั่งเป็นเทวดา นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผ่านองค์กร NGO หรือองค์กรเอกชนที่รับเงินสนับสนุนจากต่างประเทศนะครับก็มีการเคลื่อนไหวทางการเมือง นะครับนำนิสิตนักศึกษามาเป็นเครื่องมือตามหลักทฤษฎีเรดการ์ดของพรรคคอมมิวนิสต์ผสมผสานกัน ถึงจุดหนึ่งที่เขาเชื่อว่าเขามั่นใจก็เถียงกันคนหนึ่งจะไปคอมมิวนิสต์คนหนึ่งจะไปประชาธิปไตยแต่ทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับที่ต้องการมีเป้าหมายเดียวกัน คือต้องการล้มล้างการปกครอง นะครับสิ่งที่นำเสนอของเพจลือผมมาขยายความให้หุ้นส่วนได้ทราบว่าที่เคลื่อนไหวของม็อบ3นิ้วเนี่ย ไม่ได้มีความต้องการที่จะมีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์หรอกเขาก็ประกาศชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองเรียกตัวเองว่าเป็นนักปฏิวัติตอนนี้เรียกตัวเองว่านักกิจกรรมตอนนี้โผล่ตัวเองว่าเป็นนักปฏิวัตินะครับและไม่ต้องการปฏิรูปแต่ต้องการปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อให้พวกเขาเข้ามามีอำนาจสูงสุดในการปกครองซึ่งคนเหล่านี้ที่เรียกร้อง จะมีอำนาจเข้าในการปกครองหรือไม่เป็นไปไม่ได้ แต่เกมที่เกิดขึ้นตอนนี้ สงครามเป็นเรื่องของวัยรุ่น อำนาจ เป็นเรื่องของผู้สูงอายุวัยรุ่นจึงเป็นเครื่องมือของผู้ สูงอายุก็เท่านั้นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
รั นดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องผองชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องผองชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้าความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน